สวัสดีครับมาพบกับรายการชอบเล่าเรื่อง by หรั่งพระนครวันนี้เนี่ยผมมาอยู่หน้ายิมของเอ็มคนตัวลายเอ็มคนตัวลายเป็นเพื่อนผมเองนะครับผมอยากมาพูดคุยว่าเอ็มคนตัวลายเนี่ยเชื่อพระเจ้าได้อย่างไรศรัทธาพระเจ้าได้อย่างไรตามไปดูกันเลยครับ นี่ยืนอยู่ข้างในนะฮะเดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยดีกว่า อ้าวสวัสดีครับตอนนี้ผมก็
สวัสดีครับ
นั่งอยู่กับเพื่อนนะเอ็มคนตัวลายเอาละ
ครับผม ครับผม
วันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆเลยเพราะว่าเอ็มเนี่ยเหมือนกับจะต้อง
ใช่ครับ มีไฟต์ต่อยด้วยครับซ้อม
มีไฟต่อยเยอะนู่นนี่นั่นเยอะแต่ว่ายังเห็นไปโบสถ์ทุกอาทิตย์อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาล่ะผมเนี่ย ทำรายการชื่อ ชอบเล่าเรื่อง by หรั่งพระนคร
โอเคครับผม
แต่ว่าเรื่องที่จะเล่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ว่าคนมาศรัทธาในพระเยซูคริสต์ได้ไงรู้จักพระเจ้าได้ยังไง
อ๋อ โอเค
เอาเอ็มก่อนเอ็มเป็นนักโทษประหาร
ครับ ครับผมใช่ครับ
ไหนลองเล่าสิ
ก็เอ่อผมเอ็มคนตัวลายนะครับ ก็เป็นเอ่ออดีตนักโทษประหารที่เอ่อตอนนี้นะครับก็ได้พ้นโทษมาแล้วนะครับนะแล้วก็ได้ทำธุรกิจหรือว่าทำเอ่อยิมเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้มา พบกับพระเจ้านะฮะในช่วงช่วงหนึ่งนะครับ
อ่า พอพบกับพระเจ้าเดี๋ยวค่อยคุยว่าพบพระเจ้าได้ไง
ครับ
โดนคดีฆ่าใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับโดนคดีครับ
คือฆ่าไปทั้งหมดกี่ครั้งกี่ศพ
เอ่อถ้าข้างในด้วยก็สามครับสาม
หมายถึงว่าฆ่าข้างนอกด้วยหนึ่ง
ครับ
ไปฆ่าข้างในด้วยสอง
ครับ
อ่ะผมถามก่อนฆ่าข้างนอกเนี่ยเพราะอะไรคดีอะไร
เอ่อยาครับ
อ่ะมันเรื่องมันเกิดยังไงถึงไปฆ่าเขา
แล้ว ก็เป็นเหมือนกับเขาเอายาเราไปทำนะฮะเอายาเราไปทำเอายาเราไปขายแล้วก็
อ่า
ไม่ได้ ไม่ได้ให้เงินเราแต่ว่าวันนั้นน่ะผมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะ
อ่า
ไปทำร้าย
อืม
นะครับเพราะว่าเราเนี่ยเอายาเนี่ย ไปให้เขาเนี่ยอีกห้าสิบเม็ดเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยทำยาตรงเนี้ยแล้วก็เอาเงินตรงนั้นน่ะมากำไรอะครับมามามาจ่ายของเก่า
อ่า อ่า อ่า
แต่ด้วยความที่พอไปถึงตรงหน้างานหรือว่าตรงที่เรานัดหมายกันเนี่ย เขาเหมือนกับ หลุด
อืม
หลุดครับแล้วเขาก็เอาปืนสายอยู่ครับปืนจ่อ
คือเขาหลุดหรือว่าเขาตั้งใจบิดเรา
เอ่อแต่สถานการณ์ตอนที่ผมดูอาการเขาเนี่ยคือเหมือนเขาหลอนยาอยู่
เนี่ยอันตรายมากนะเสพยามากจนกระทบหยิบไม้หยิบปืน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าวันนั้นน่ะยาที่ผมให้เขาไปเนี่ยเขาบอกว่าอ่าขายไม่ได้ขาย
อืม
เขาบอกว่าหนูเนี่ยแทะ
อ๋อหลอกหลอกเรา
ครับถ้าถ้าเป็นอาใช่ถ้าเป็นภาษาที่แบบว่าเออเหมือนจะบิดเรานั่นแหละ
ออกว่าหนูแทะ อืม อ่าแนวนี้
ก็สูบสูบผมดูแล้วน่าจะสูบหมดนะครับแล้วก็ พอเราเราพอพอไปถึงสถานการณ์ตรงนั้นนะคือเขาบอกว่า มึงอาจจะฆ่ากูมึงจะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
หมายถึงว่าไอ้ไอ้คนเนี้ยมันเพ้อบอกว่าประมาณว่าไอ้เอ็มมึงจะฆ่ากู
ผมเนี่ยจะทำร้ายเขาถูกต้องถูกต้อง
มึงจะมาทำร้ายกูก็เลยเอาปืนเนี่ยส่องไปส่องมา
ซองใช่ครับ
เฮ้ยเสียวนะ
แล้วมันเป็นลูกซองปืนอีโบะอะเพื่อนนะ
เฮ้ยอีโบเนี่ยคือท่านผู้ชมคนเนี่ยโดนปืนจ่อเงี้ยไม่เสียวนะเสียวมากนะ
มันไม่ มันไม่มี safe นี่แหละเรากลัว
เออ
เพราะว่าถ้าเป็นตัวอื่นนะเรายังเรายังไม่ลังเลเพราะว่ามันจะมีตัว
อ่า
safe มีอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยมันเป็นเบอร์สิบสองนะครับแล้วก็สายอยู่เงี้ยถ้าถ้าลั่นขึ้นมาเนี่ยผมตายเลยนะ
อ่าอ่า คือใส่อย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ใช่ครับคือแบบมึงเนี่ยมึงจะฆ่ากูเนี่ยมึงจะทำร้ายกูอะไรเงี้ยเราก็บอกให้ใจเย็นผมไม่ได้มาทำร้ายคุณ
โอ้โห เออเออ อ่า
ผมเนี่ยเอายาเนี่ยมาผมก็โชว์ให้เขา
อืม
ใช่ไหมแล้วผมก็เดินลงรถผมบอกใจเย็นนะอย่าเพิ่งทำอะไรใช่ไหมเราก็ก็บอกเขาแบบนั้นปุ๊บผมก็เดินลงรถไป แล้วก็บอกเนี่ยผมเอามาให้แกจริงมึงอย่าเลยมึงจะฆ่ากูมึงจะทำร้ายกูเนี่ยอะไรเงี้ย
เออเออเออ เอ็มทำไงต่อ
แต่วันนั้นนะผมคิดอยู่สองทาง
ทางแรกก่อน
นะ ครั้งแรกก็คือถ้าวิ่งหนี ผมโดนยิงแน่
เปอร์เซ็นต์เขายิงสูงอ่ามันเป็นมันเป็น
ผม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 โดนยิงแน่นอน
เพราะเขาก็คือสติไม่ดีแล้วมันหลุดไปแล้ว
ใช่ครับคือมันหลุดไปแล้วแล้วครั้งที่สองข้อที่สองคือถ้าผมได้ต่อยหรือได้สู้กับเขาเนี่ย พอเราก็เป็นมวยอ่าเราคิดอย่างนั้นถ้าได้สู้เขาเนี่ยมันก็ยังได้สู้สักแป๊บหนึ่งแหละ
เออ อ่าคิดแบบนั้นนะวัยรุ่นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะ
คิดแบบนั้นสอง สิบเก้าครับ
สิบเก้านะครับทางสิบเก้าก็คงไม่ได้แหมเราก็ติดยากันมาด้วยนะมันก็คงไม่ได้มีความคิดอะไรมาก
สิบเก้า ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ก็คือ พอพอเผลอนี่แหละจังหวะเขาเผลอเผลอปุ๊บผมก็ต่อย
เออ ปึ๊บ
ต่อยเปี้ยงแต่แล้วคือเขาไม่สู้แค่นั้นเองคือเขาเขาเขาพอต่อยปั้งปุ๊บแล้วแล้วปืนเขาหล่น
อ่า อ่า
ตกใจครับผมก็เหยียบเขาจะก้มเก็บอีกผมก็เหยียบ
อ่าอ่า
เหยียบปุ๊บมือมือเขาจะเอื้อมเข้ามาเงี้ยครับผมก็เหยียบปุ๊บสักพักมือเขาเห็นแล้วล่ะว่าผมมาเหยียบเขาก็วิ่ง
อ่าอ่าเข้าใจ อ่า
วิ่งแต่ผมได้หยิบ
หยิบ
หยิบแล้วคือมันมันยิงข้างที่ไม่ถนัด
อ่า
ผมหยิบแล้วด้วยความโมโหครับผม
อ่าโมโหมันซัดอยู่แล้วอ่ามันหลุดไปปึ้ง
ผมก็ใส่ ก็โดนที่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 หัวเขา
อ่าคือเข้าที่ข้างบนเลยปึ๊บจบเลยชีวิต
เข้าที่ข้างบน ใช่ครับก็โดนมือหลังแข็งนั่นแหละครับแตก
อ่าเราเราเราก็โดนด้วยมันดีดแล้วก็คือเข้าเขาตายเลยไหม
ใช่ครับมันดี ตายครับ
ตายเสร็จแล้วเนี่ยผมรู้ว่าเอ็มทำอะไรถึงโดนคดีประหารฆ่าอำพรางเพราะอะไร
มันโดนอำพราง
เพราะ
ผมอุ้ม อุ้มศพเขาเนี่ยครับขึ้นรถ
อ๋อตกใจ
ด้วยความที่เป็นเด็กนะฮะมัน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 ไม่มี
เออ
มันไม่เคยอ่ะ
อ่ะ
นะมันก็ กลัวความผิดกลัวอะไรหลายๆอย่างแล้วก็
อืม
อุ้มเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นรถกระบะนะครับแล้วก็
ครับ
ไปไฟอ่ะถนนมันก็จะส่องใช่ไหมครับตอนกลางคืนเราก็กลัวเราก็อุ้มขึ้นมาใส่ในแคปอีก
อ่า เออ
ในแคปกระบะรถนะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ็มเนี่ยเรื่องนี้ผมรู้นะแต่ว่าฟังจากเอ็มเล่าจากคนอื่นแต่เนี่ยมันเหมือนพอนั่งนั่งเล่านั่งคือมันคิดภาพตามแบบเออด้วยความตกใจเราไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับ ครับ ตกใจครับตกใจ
เสร็จแล้วก็ต้องเออมันทำยังไงก็ได้ให้มันพ้นจากตรงนั้น
ให้มันพ้นถูกต้องครับก็คือให้เอาง่ายๆเหมือนไม่ให้อยากให้ใครรู้ไม่อยากให้ไม่อยากเป็นความผิดอะไรเงี้ย
เออเผื่อ เออเผื่อมันหลุดรอด
ใช่ครับใช่
แต่ที่ไหนได้แม่งกลายเป็นโทษที่แบบว่า
ไม่ไม่ไม่รอดไม่รอดใช่ครับกับกลายเป็นฆ่าซ่อนเร้นอำพรางเคลื่อนเคลื่อนย้าย
โอ้อำพราง ปึ๊บ เคลื่อนย้ายพอศาลตัดสินครั้งแรกตัดสิน
ประหารครับ
รู้สึกอย่างไรเอา
ตู หูอื้อครับ ไม่มัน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 อื้อไปหมดเลยแล้วก็
เออ
ทำอะไรไม่ถูกนะโซ่เซ่อโซ่ที่ตัวที่ขาเนี่ยหล่น
อ่า
แล้วก็หันไป เอ่อ แม่หันไปถามแกแกก็บอกว่ายกประหาร
อืม อ๋อ
ยกประหารก็เหลือเหลือรับเรารับสารภาพอยู่แล้วนะครับก็เหลือตลอด
รับ เอาละอันนี้คือเรื่องข้างนอกปุ๊บเข้าไปละ
ใช่เข้าไป
และฉะไหนไปทำร้ายคนข้างในอีก เหตุมันอะไรทำคือผมมันก็เกเรแต่ผมไม่เคยถึงไปฆ่าคนอะไรอย่างนี้นะ
ณ ตอนนั้นน่ะ เอ่อ
มันไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
คำว่าศักดิ์ศรีแล้วก็คำว่าเอ่อเสียไม่ได้
เออ อ่ะ
มันเป็น จริงๆเนี่ยเรื่องเป็นเรื่องของคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
แต่หลังเนี่ยก็ผูกกับผม
อ่าสนิทกันนะว่าพวกกันนะ
สนิทกันใช่ครับก็โดนโดนโดนกระทำ
อืม
หลังในโดนกระทำแล้วเหมือนจังหวะที่ว่าเฮ้ย หลังโดนปุ๊บแล้วก็มามาบอกเรา
อ่า
แต่วันที่ว่าเรามีปัญหาเคยมีปัญหาเนี่ยหลังเนี่ยมาช่วยผม
อ่ามันพันผัดกันในในคุกมันก็เป็นเรื่องของการอยู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปอ่ะเอ้ยมีอะไรก็ช่วยกันแต่ท่านไหนมันถึงตายเลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ ก็ไม่ไม่คิดว่าจะทำถึงขนาดนั้นนะครับ
เออ
ก็คือพอเขาพูดกับเราว่า แก้ให้ผมด้วย
อืม
ก็เช้าครับตอนนั้นก็คุยกับพี่ พี่บนห้องนะครับว่าไปไหม
อืมอืม
ก็คือถ้าเราใช่ครับถ้าเราไม่ไปเนี่ย
เริ่มหาพวก อ่า
เขาก็จะมองหลังก็จะมองผมว่าเฮ้ยโอ้โหไม่เฟี้ยวเลยว่ะแม่งไม่เอาเราเลย
เออในคุก เออมันมีคำว่าเออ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 
ก็คือแบบที่เวลาบ้านเราเรายังไปกับแกเต็มที่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ พี่พี่เป็นคนบอกว่าไม่ไหวเพราะแกยังใส่ตัวอยู่ด้วย
อ่าอ่าอ่า
แกก็บอกว่าไม่ไหวว่าเจ็บข้อเจ็บเจ็บนี่เจ้าหน้าที่ตีไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็โอเคไม่เป็นไรถ้างั้นเช้าเดี๋ยวผมลงไปเอง
อืมอืม อืม
คนเดียวเลย
ก็จัดการปุ๊บ
ก็ลงไปที่ใครที่เห็นก็คือน่าจะจำได้จะมีคนแซวในในตู้ล็อกเกอร์อะไรที่คนก็แซวกันนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าก็ผล คือเขาก็เสียชีวิตเดี๋ยวนั้นเลยหรือว่าไปโรงพยาบาล
ครับ เอ่อไปไปไปเสียที่พบ
พบเอาล่ะ คือคนเนี่ยผมบอกว่าคนเนี่ยไปฆ่าคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับ
เอ็มก็เป็นหนึ่งคนทั้งหมดกี่ศพที่ฆ่าไป
สองสามครับ
สามศพท่านผู้ชมคนที่ฆ่าคนสามศพเนี่ย มันต้องมีความรู้สึกอย่างไรอันนี้ถามก่อนย้อนกลับไปว่า มีความรู้สึกผิดไหมในสามศพที่เราเคยฆ่าไป มันติดตามไหมมันติดตามไหม
ผิด ก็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 ยังยังคิดยังคิด คิดถึงตลอดนะนึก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 ตลอดเห็นตลอดแหละครับภาพเก่าๆที่ที่เราทำนะครับแล้วก็ ถามว่า มันในการที่คิดตอนนั้นนะมันมันคิดเช่แบบ เสียไม่ได้ถ้าเกิดไม่ทำเขา เราก็กลัวใช่ครับเพราะว่ามันมันมันอยู่ในที่แคบๆครับนะแล้วก็
เขาก็ทำเรา
ในการที่ คำพูดของคนมากกว่าข้างในคุกเพื่อนจะรู้ว่า
อืม
เฮ้ย ไม่ได้นะเสียไม่ได้เลยคือมันเสียไม่ได้จริงๆในในคุกนะครับ
ใช่มันเป็นเรื่องแบบอ่าอันนี้เราเข้าใจกัน
ครับ
สามศพที่ฆ่าไปปัจจุบันมันก็ยังมีความรู้สึกคือภาพที่เราเห็นไงเออมันติดตาอยู่แล้ว
นี่ ครับ
แต่เนี้ย มันไม่ได้ดึงเอ็มให้ถอยหลังลง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
เอาล่ะพอหลังจากออกมามาถึงจุดช็อตสำคัญเลยคือชั้นไหนเอ็มมาถึงมาเชื่อพระเยซูมาศรัทธาได้ยังไง